35 คำคมที่จะทำให้คุณไม่มีวันลืม 1. คุณสร้างโอกาสให้ตัวเองความสำเร็จไม่ได้มาหาคุณเองคุณต้องออกไปคว้ามันมาให้ได้ 2. อย่าผิดสัญญาจงรักษาสัญญาทุกข้อ เพราะจะทำให้คุณดูน่าเชื่อถือ 3. คุณจะไม่มีวันติดขัดอย่างที่คุณคิดความสำเร็จไม่ใช่จุดจบ และความล้มเหลวก็ไม่ใช่จุดจบ 4. ความสุขคือทางเลือกสำหรับทุกนาทีที่คุณโกรธคุณจะสูญเสียความสุขไป 60 วินาที 5. นิสัยจะพัฒนาเป็นลักษณะนิสัยลักษณะนิสัย เป็นผลจากทัศนคติ และวิธีที่เราใช้เวลา 6. มีความสุขกับตัวเองการมีความสุขไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบ แต่หมายถึงคุณตัดสินใจ ที่จะมองข้ามความไม่สมบูรณ์แบบ 7. อย่าแสวงหาความสุขจงสร้างมันขึ้นมาคุณไม่จำเป็นต้องมีชีวิต เพื่อดำเนินไปในแบบที่คุณต้องการเพื่อมีความสุข 8. หากคุณต้องการมีความสุขจงหยุดบ่นหากคุณต้องการความสุขให้หยุดบ่นว่าชีวิตของคุณไม่ได้เป็นอย่างที่ต้องการ และเปลี่ยนมันให้เป็นสิ่งที่คุณต้องการ 9. การขอความช่วยเหลือเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งอย่าปล่อย ให้ความกลัวที่จะถูกตัดสินมาขัดขวางคุณจากการขอความช่วยเหลือ เมื่อคุณต้องการบางครั้งการขอความช่วยเหลือเป็นการเคลื่อนไหวที่กล้าหาญที่สุดที่คุณสามารถทำได้คุณไม่จำเป็นต้องทำคนเดียว 10. แทนที่ความคิดเชิงลบด้วยความคิดเชิงบวกจิตใจที่เป็นบวกนั้นแข็งแกร่งกว่าความคิดเชิงลบ 11. ยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่ปล่อยวางสิ่งที่เคยเป็นมีศรัทธาในสิ่งที่จะเป็นบางครั้งคุณต้องปล่อยวางเพื่อปล่อยให้สิ่งใหม่ๆเข้ามา 12. จิตใจที่ตึงเครียดจากประสบการณ์ใหม่ไม่สามารถย้อนกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ประสบการณ์เป็นสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งทำผิดพลาดใหม่แทนที่จะเป็นข้อผิดพลาดเก่าๆ 13. หากคุณไม่เต็มใจที่จะเรียนรู้ไม่มีใครช่วยคุณได้หากคุณมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ไม่มีใครหยุดคุณได้ 14. มั่นใจเพียงพอที่จะส่งเสริมความมั่นใจในผู้อื่นแสดงให้คนรอบข้างเห็นว่าคุณมั่นใจในตัวพวกเขา 15. ปล่อยให้คนอื่นคิดหาทางออกด้วยตัวเองคนแก้ปัญหาจะกลายเป็นคนที่เปิดทางให้คนอื่นปล่อยให้คนอื่นคิดหาทางออกด้วยตัวเองให้โอกาสพวกเขาได้เรียนรู้ 16. ความมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตที่ประสบความสำเร็จอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่คุณเคยเป็นเมื่อวาน และให้ความมั่นใจกับตัวเองที่จะเป็นคนดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ 17. ยอมรับความผิดพลาดและอย่าทำผิดซ้ำอีกหากคุณยอมรับความผิดพลาดไม่ได้คุณก็ถูกกำหนดให้ต้องทำซ้ำอีก 18. ใจดีกับตัวเองและให้อภัยตัวเองคุณไม่สามารถรู้ได้ว่าคุณยังไม่ได้เรียนรู้อะไรคุณไม่สามารถเชี่ยวชาญได้หากไม่ได้เริ่มต้นก่อน และคุณไม่สามารถสมบูรณ์แบบได้ยินดีต้อนรับสู่เผ่าพันธุ์มนุษย์ 19. ความล้มเหลวคือบทเรียนที่ต้องเรียนรู้ความล้มเหลวสามารถให้อภัยได้เสมอหากคุณมีความกล้าที่จะเรียนรู้บทเรียน และก้าวไปข้างหน้าด้วยวิธีใหม่ 20. ให้อภัยกับผู้ที่ทำผิดต่อคุณการขอโทษไม่ได้หมายความว่าคุณผิด และอีกฝ่ายถูกเสมอไปมันแค่หมายความว่าคุณให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ของคุณมากกว่าอัตตาของคุณ 21. ใช้ชีวิตตามเงื่อนไขของคุณกำหนดว่าชีวิตของคุณคืออะไรตามเงื่อนไขของคุณ และบรรลุผลตามกฎของคุณเองสร้างชีวิตที่คุณภูมิใจที่จะใช้ชีวิต 22 เมื่อคุณไม่รู้อย่าพูดราวกับว่าคุณรู้ถ้าคุณไม่รู้ก็อย่าพูด 23 ปฏิบัติต่อผู้อื่นในแบบที่คุณอยากให้ผู้อื่นปฏิบัติต่อคุณใช้ชีวิตตามกฎทองเสมอ 24 คิดก่อนพูดอย่าพูดอะไรที่ไม่ช่วยให้ความเงียบดีขึ้น 25 ฝึกฝนทัศนคติของความกตัญญูอย่าปล่อยให้สิ่งที่คุณต้องการทำให้คุณลืมสิ่งที่คุณมี 26 ชีวิตไม่ได้จริงจังอย่างที่ใจเราคิดชีวิตสั้นเกินกว่าที่จะจริงจังกับอะไรมากเกินไป 27 กล้าเสี่ยงและกล้าหาญสุดท้ายแล้วเราจะเสียใจกับโอกาสที่เราไม่ได้คว้าเอาไว้เท่านั้น 28 จำไว้ว่าคำว่าไม่เป็นประโยคที่สมบูรณ์เรียนรู้ที่จะปฏิเสธโดยไม่ต้องอธิบายตัวเอง 29 อย่ากินแต่ของเหลือเมื่อคุณพูดว่าใช่กับคนอื่นให้แน่ใจว่าคุณไม่ได้ปฏิเสธตัวเอง 30 สร้างจุดแข็งของคุณการต่อสู้ที่คุณกำลังเผชิญอยู่วันนี้คือการพัฒนาความแข็งแกร่งที่คุณต้องการสำหรับวันพรุ่งนี้ 31 อย่าสงสัยสัญชาตญาณของคุณเชื่อสัญชาตญาณของคุณ ซึ่งโดยปกติแล้วมักจะมาจากข้อเท็จจริงที่เก็บไว้ในจิตใต้สำนึกของคุณ 32 ความกลัวไม่จำเป็นต้องหมายถึงการลืมทุกอย่างแล้ววิ่งหนีบางครั้งมันอาจเป็นความคาดหวังในอนาคตที่ดูเหมือนเป็นจริงก็ได้ 33 ทัศนคติของคุณจะส่งผลต่อประสบการณ์ของคุณวิธีตอบสนองของคุณมีความสำคัญอย่างน้อยเท่าๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ 34 มองชีวิตของคุณอย่างมีสติสัมปชัญญะหยุดตำหนิตัวเองเกี่ยวกับสิ่งต่างๆในอดีตแทนที่จะถามตัวเองว่าฉันคิดอะไรอยู่ให้ถามตัวเองว่าฉันเรียนรู้อะไรอยู่ 35 เรื่องนี้ก็จะผ่านไปแม้ว่าวันนี้จะแย่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้จะไม่ใช่วันที่ดีที่สุดในชีวิตคุณคุณแค่ต้องผ่านมันไปให้ได้